สวัสดีแฟนๆสีลายไม้ Freehand นะครับวันนี้มาทำการทดสอบนะฮะ ด้วยการ ใช้ของร้อนนะครับตอนนี้ผมลนไฟนะฮะเผาไฟ แหวนโลหะให้แดงนะครับแล้วก็วางไปที่ชิ้นงานนะฮะทดสอบสารเคลือบ ตัวใหม่ระบบ 3K นะครับ ว่ามันสามารถที่จะทนความร้อนได้ไหมนะครับสมมุติว่าสารเคลือบตัวนี้ผมนำไปใช้กับ เครื่องครัวนะ นำไปใช้กับ top โต๊ะ top sink นะฮะสมมุติว่าผมเขียนลายไม้ที่ซิงค์ล้างจานนะฮะที่ซิงค์ทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เผื่อว่าแม่บ้านนะ จะต้มแกงร้อนๆนะฮะกระทะร้อนๆอย่างเงี้ยเมื่อวางไว้ที่หน้าไม้ของเราเนี่ย ไอตัวสารเคลือบเนี่ยมันจะละลายไหมนะฮะมันจะ เห็น รอยก้นหม้อไหมนะ ก็ลองมาทดสอบกันดูนะครับ ส่วนสารเคลือบตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานจริงที่ไหนนะครับ เป็นตัวใหม่ที่เรากำลังทดสอบอยู่นะ กับบริษัทคู่ค้านะ ผมลนขนาดนี้นะครับ เอาให้ร้อนเลยนะฮะตัวนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องแดงก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสารเคลือบ ที่เป็นพวก A100 เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทนได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนมากก็เมื่อโดนความร้อนก็จะเยิ้มนะฮะเกิดความหน้าหนืดหน้าเหนียว วางหม้อไม่ได้หม้อร้อนๆนี้ไม่สามารถจะวางได้ อันนี้เราก็จำลองเหตุการณ์สมมุติว่า เราไปทำงานจริงนะมาบนท็อปโต๊ะบนเนี้ยวางของร้อนวางหมูกระทะเนี่ยชิ้นงานของเราเนี่ยจะเสียหายไหมนะครับ ชิ้นงานตัวนี้ผมเขียนด้วยสีลายไม้ Freehand นะครับ ที่กระจกเงานะครับซึ่งมีความลื่นใสอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เคลือบงานด้วยระบบ 3K นะฮะตัวใหม่ ก็ทำการทดสอบนะฮะเมื่อกี้ก็เพิ่งทำการทดสอบการยึดเกาะไปก็สรุปว่าผ่านนะฮะ 100% ไม่เสียหายเลยนะครับ ด้วยการกรีดด้วยคัตเตอร์นะฮะ ทำเป็นตารางในประมาณสักช่องละประมาณสัก 2-3 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ เราใช้กระดาษกาวดึงกระชากเพื่อที่จะดูว่ามันยึดเกาะได้ไหมนะ ก็ผ่านฉลุยครับ วางให้ดูนะฮะลนนานๆนะแล้วก็วางไว้เลยนะครับ การทดสอบของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดหน่อยนะฮะถ้าเซลล์นะผลิตภัณฑ์เฉพาะทางท่านไหนนะฮะ ถ้ามีของที่จะนำเสนอเนี่ยท่านต้องทำใจหน่อยนะเพราะว่าผมทดสอบ เนี่ยทดสอบหนักจริงๆนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานของผมเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับราคา นะฮะ ระหว่างราคา กับคุณภาพเนี่ยต้องเหมาะสมกันนะครับ เราไม่ใช่ว่าเอาของถูกมาขายราคาแพงเอาของไม่ดีมาขายราคาแพงแบบนั้นไม่ได้นะครับ ของแพงก็ต้องดี ถูกแล้วดีไม่มีในโลกครับ เชื่อผมครับนะทุกอย่างต้องเหมาะสมกันเสมอ เผาให้ดู แล้วก็ดูนะฮะลนไปโดยที่ชิ้นงานโดยตรงเลย แล้วก็ลองเขี่ยดูว่าไอ้ ตัวแหวนเหล็กเนี่ยแหวนโลหะที่เราใส่ไปเนี่ยมันติดกับชิ้นงานไหมนะฮะถ้ามันติดเนี่ยมันจะหนืดเหนียวเลยนะครับ จะเป็นรอยนะ แล้วหลังจากที่ทำงานเสร็จเราก็จำลองเหตุการณ์อีกที สมมุติว่าตัวนี้คือ เป็น top โต๊ะในห้องครัวฮะห้องทำอาหารนะสมมุติว่า เราวางหม้อเรา วางของร้อนใส่ที่ชิ้นงานใส่ที่หน้างานแล้วนะฮะ สมมติว่าเราทำความสะอาดโต๊ะ นะผมก็จะใช้น้ำยาล้างจานฮะชุบน้ำนะลองทำความสะอาดดูว่า สีหรือสารเคลือบที่เราทำไว้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ ลอกล่อนไหม มันเกิดแตกเกิด ร้าวเกิด มีปฏิกิริยาอะไรกับความร้อนเมื่อกี้ไหมนะครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะ ดูว่ามีอะไรหลุดมาไหม นะครับ จากนั้นก็ทำการเช็ดให้แห้งนะครับ สมมุติว่าตัวนี้มันคือท็อปโต๊ะในห้องครัวของเราที่ใช้ทำงานจริง สังเกตนะฮะสังเกตที่ชิ้นงานนะผมจะซูมให้ดูใกล้ๆว่ามันมีรอยแหวนที่เป็นวงกลมที่ผมเผาไฟวางลงไปไหมนะฮะ สรุปไม่มีนะครับผ่านฉลุยครับทั้งการยึดเกาะและการทนความร้อน ตอนนี้ผ่านแล้ว2อย่างเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือการทนสารเคมีทนกรด ชนิดรุนแรงได้ไหมนะครับ ถ้าสารตัวนี้ใช้งานได้เดี๋ยวผมแนะนำต่อครับรับรองว่า เป็นสารที่เหนือกว่าระบบ 2K รถยนต์มากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ